แต่จะคิ้ว
สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่า คือเดิมพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆสายๆบรรยากาศว้าหนาว
การ
ตอนนี้
มาเตะ
บ่าวชัยพาพี่พาน้องเบิ่งเฒ่าแม่กับหลานสาว เข็นฝ้ายอยู่พี่น้องบ้าแบบวิถีชีวิต แบบโบราณโบราณแต่กี้ยังใช้อยู่คือเก่าเด้พี่น้อง หายาก
ดีใจไม่ได้มันดีใจ
หายากอีหลีเดะ
เรามัน
<coughs> ตอนเช้าเช้า
แดดเลย
ท้ายแล้ว
หนาวแรง ปรึกษากันเรื่องบุญบ่
มีเชิงโกน
ไปเสียเปิ้ลเอาผิด
ถือเพจนี่แหละ
อืมนั่นหลุมหมานั่นเลยเอาผิด ขอบอกให้เราดอกเอาไม่เศร้าไม่เถอะค่อยยังได้ออก
เห็นฝ้ายตอนเช้าเช้าแดดก็แดดบ่แดดบ่แดดหนาวบ่ลัง <laughs> จ่องนะแต่ละคนนะ
ก็แล้วผมก็คือจะว่า
คันจะไปหากินก็จะไปหาเบอพี่น้องเอ้ยหากินก็หายาก
เดี๋ยวห้านะ
กินแต่ห้าย่าง
เอาไปหาหมดมื้อได้เขียดสี่ห้าตัว โอ้
เรียนเทียนอีเอ็นจะตก
ซื้อแล้วเราก็ซื้อเขา
แก่ยาว
ซื้อบ่ก็
เค็ม
เต็มปกกันนั่นแหละ
<coughs> เขียนฝ้ายไปทอเสื้อดำ
มีหลายคน
นี่สุกเอาโอ้มันนุ่มในดัง
หมอละมอนเขียนไปทอบ่เนาะทอหม้อทอเสื้อบ่
อืม แผลผ้าห่ม
ปายทอแผผ้าห่ม
ผ้าห่มนม
โอ้เพื่อจะได้แต่ละตอน
แก้เอานี่ ไม่ได้อันนั้นได้แหลกได้แก้
เอ็นแล้วก็
แก้แก้เอาขึ้นขึ้นเติมเติมเนาะ นี่มันหมดแขนให้
อันนี้ก็แปดโมงแล้วบ่จักเนาะ
การนั่งข้าง
เนี่ย
ซอยไหวเนาะ
แก้หน้ามีเก้า
ซอยไวขนาดนี้พี่น้องแป๊บเดียว
เก้าเลยเนี่ยอ้า
ว่าไปเก้าแล้วแสดงไอ้ตื่นซอยซะ
เล่าแล้วมึง
เขียนแข่งกันวะนี่
อุ้ยเก้าโมง
ไผสิได้อ้ายเก้าโมงแล้ว
ห้าอันสิบห้าอันห้านาทีเลย
บุญบ้านก็สิฮอดแล้วบ่ ใกล้สิฮอดแล้วบุญบ้านก็
หนาวเลย
เดี๋ยวว่าอัน
เงินค้ำกำแก้วก็บ่มีโอ้ยฝนตกก็ไคแหน่ มันจั่งแล้วไว
ก็ไป
อ้อมีแน่เด้เนาะปีนี้ฝนยังตกบุญบ้านน่ะ
อ๋ออัน พอที่ทุ่งหือกันจะมันคิดงอได้เห็น
โอ้ทูเหินก็คือเก่าแล้วขี้ฝุ่น
มันหนาว
อืม
งอมัน
ยามลมให้เนาะ
มันทื่อโหเหมือนกันนะแป๊บแป๊บที่นั่งอ่ะอยู่บนไฟก็ ห้องโรงเรียน
อ้าวก็ไปโรงเรียนแล้วหวะ
เอาชิ้นมาเพื่อไว้ให้มันดีเอาคนอื่น อย่าลืมด้วยแม่มือนี่เอามามาโห เออ
ขึ้นบ่
ขึ้นบนนี้จะ ว่าอยากบกลงเอาลงไปหลงแล้วก็ลงเอาแล้ว
มื้อหนึ่งนี่ได้ หมดบ่นะอันถุงแม่น่ะ หมดนะแม่
หมดแล้วกันตั้งนั่งเท่านั้นไม่ได้อันนั้นดอก
มีพอนะ มดอันนี้มีพอ
แป๊บเดียวบ่
มีคำแล้วอันนี้นะ
อ้าโธ่
เรามีได้ลุกไปเสือนั่นนั่งเพ้นอยู่นี่นั่น
ผู้ดีนะที่ผู้อันเอียดเขาจะได้เห็นมาได้ที่เลย
มื้อเช้าว่าน่ะต๊อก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 บ่
แล้วก็ค่อยเมยหวานก่อนนี่เค้นไพ่
อันนี้น่ะเพื่อสิได้ปั่นนี่บ่ อันดับแรกก็ต้องอิ่วก่อนบ่
เออ
แอบ
อิ่วแอบ
ดี
โอ
เอ็ดเค้ล
เพื่อจะเป็นอันผ้าห่มนะใช้เวลาเฮิงเติบ
เห็นหมดเลยเราจะขี้ขาดมันไล่เห็นจะขี้ขาด
คันมันหลายเทื่อเดียวว่าอันนั้นอีกได้บ่
เดี๋ยวพายหลายน้อยนั่นนกอีกขี้ขาดอันนี้หมดมือน่ะมาเค้นอีกไข่เด้
เวลาแล้วก็ไอ้แขวนะ
จ้า
เขาพวกก็ยืมนี่แหละ
เออถ้าก็เอ็ดพายโชงมือ
แม่คอยเข็นไพ่ช่องมือนั่นแหละกระผีเขานั่นแหละ
เข็นขายได้อันนี้นะบ่แม่นว่าบ่ได้ขายได้
ลองจำมือก็ได้พายอีก
มันน่าจะไปหาคนจังอย่างหา
เออ
หวานแล้วดอก
หนาวก็มีแต่นอนแหล้ว
ไปซื้ออันปลาหนินเขา
โอ้
เวลา
ปลานิลโลเท่าเลอ
ร้อยสิบ
มาโถ่ <coughs> ปลานิลอันไหน ปลาหื้นนี่แหละ อ๋อ ปลาเป็นราขายแล้ว
ไม่ได้เงินที่ก็เลย
เฮ้ยอีจูนะ
อืม
ตะกี้เขาว่าอันเขาละโลละเก้าสิบ
ร้อยละสิบนี่แม่นอะ ร้อยสิบนี่แม่นอะ
อืม
เข็นตั้งแต่เช้าเช้าตื่นนอนมาน่ะดันโลด
มัน ไม่ได้เจ็บไม่ดีก็มันอยู่นะ
อ้าว
คันยามบ่มีเวียกก็มานั่งซุมแซวกัน
อันนี้นะ
มันไม่ได้แค่ปันเลยนะ
มันที่แห้งที่มันโค้ง
ปกติเข็นผ้ายเข็นในอั่นร่มติบัดนี้เจ้ามันหนาวโพด
ฝาเขาเลยจะลาปลานั้นว่าแล้วกินเขาก็นั่นละเขาเลย
มันหนาวนี่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
มันเสีย
ไผก็ได้หนาวก็หนาวโพดอีหลี
เก้าหมูกันได้อัน
ใส่น้ำมันอีกได้อันนี้ก็คันบ่ใส่น้ำมันบ่ได้ดอกมันผืด
เออ
นะเฟอร์ให้
ลาบิดก็บ่ได้อีกบ่
สิบหมูไม่ได้เพราะช่วงไหน
<laughs>
ก็อันนี้ได้เจ้าไหนที่ไหน
ลาบิดก็บ่ได้อีก
โอ้ ไปไพ่ที่โน่นก็ได้ช่างที่ไหนที่มันว่า
เอ้าเขียไพ่ที่นอกกับเขียไพ่ตุโลง
เป็นมันแหลก
เพอจะหมดในกับตุลาพอแห้ง
มันส่ำโปมือนี่โปตีนนี่บ่ มันก็คือว่าหั้นแหละ
ไม่รู้เป็นอะไรได้นี่คือว่า
โลแต่ว่าว่านี่ในเจ้าว่ากินแต่แถวเก่านี่
แม่น่ะฮ้ายกลางคืนก็เห็น
กินแต่แถวเก่านี่
เจ้าเอาเค้นเอาคืนกันดิ
แค่น้อยแล้วก็ขี้ข้า
ต้องเบิ่งหนังอีก
เค้นไพ่
นานหมดแค่น้อยนะ
อือ อ่าดังอยู่แอ้นแอ้นอยู่หั้นแหล้ว
เดี๋ยวเราจะแตกมาหวานนี่ก็มีมาเอฟไพ่
เข็นฝ้ายหายเด้เนี่ย
มีไม่เท่าแต่ว่าว่าเอฟไพ่
พอได้เงินซื้ออั่นซี้นเบิดบุญบ้าน
ที่ขาดซื้อเอฟซื้ออยู่ก่อนว่าเขาเปิด เอฟไม่ได้หือที่ว่า
พอได้เงินซื้อซี้นเบิดบุญบ้าน
ของว่าคนแว่ข้ามาอะไรจะบอกว่าเข็นไพ่เข็นโลงนะกับอีแว่ ว่า
เลยโลกเนาะ
เออ ขายยา
โอ้ยอย่าบอกเหล่าเลยมันที่แตกหมด ช่างเห็นมันเลยไม่เห็นเนาะ
แล้วก็เปิ้นพวกกิ้วโหโกงเด้อ
ดึงมีเทมันก็มีนะบ่
อืม
มันได้จังหวะอีก
ก็มีว่า
มันทั้งแม่คือเส้นสีอันนั้นซะคนละสีบ่
ก็มีว่าอันดีได้จังว่าแล้วอันคันคันเฮาดีแหลก
ไพ่สีแดงนะ
อ๋อ ของละหมอนบัดสีหาวเฮ้ย
ห้าวอันนี้ไพ่ห้าวอันนั้นแดง
แล้วไพ่กระตือ
คนละสี
มันไม่ได้สักตอนได้หมดแล้วกัน
ใครจะชอบ
นั่นได้คนละเป็นแรกแต่นะ
สิได้จักพื้น
โอเค ใครจะชอบ
เอ้ยบ่ละครึ่งเลยวะ
ซอบหนึ่งได้จักพื้น
มามาป้อนแล้วแล้วก็เต็มชอบแล้ว
จักแล้วแต่มันได้ห้าตอนนะมันได้สาวเอ็ดหวาห้าพื้น
อืม
แต่ก็หมลง
มันแล้วแต่พื้นน้อยพื้นโลงบ่
อืมห้าตอนนะ
แล้วก็หกโมงก็คือ
สาวเอ็ดหวา มันก็ได้ห้าพื้นแต่ก็หมลงแต่ก็หม
ได้
อืม
หนูนะแต่ก็หมน้อยนะได้หกสิบพื้น
เนี่ย
แต่
<coughs> มันหายพื้นเท่านั้นมันคันแม่นหายนะ
พื้นละสองร้อยก็หมหนู
อาก็ เขียนอยู่เดือนหนึ่ง
อืม พื้นละสองร้อย ก็หมน้อยพื้นละ ร้อยห้าสิบ
พื้นละร้อยห้าสิบ บัดไปซื้อเขาได้บาทนี่
ซื้อซ้ำนั้นแหละซื้อ ซื้อเขาก็ซ้ำนั้นแหละซื้อละร้อยห้า
อ๋อ แต่ว่าโอ้ยผู้สะเอ็ดได้เพิ่นจะไปหาย
เรียกมันได้
ผู้สะเอ็ดได้แม่นของข้อยนั่งนั่งจนจ้องหา
ฝ้ายเห่า
เขาชื่อแล้วเขาชื่ออยู่กับวัดโอ้ยนางเอาละ
อืมก็ฝ้ายเห่านี่มันจะเจ๊กแล้วมันหาย
มันได้ชื่อว่างูโหนั่นเขาไปชื่ออยู่วัดโหน
อืม
อืมวิจาอยู่วัดโหน
แนวนั้นบ่
อืม
หมูเจ้าไปที่โม
เออดีมั้งเจ้า
เออ
เอออย่าดีไพ่กลางคืน
แล้วกันนางอยู่นั่นบ่เว้ย ก็เลยอย่าดีตรงคืน
ว้าว
นี่กลางคืนแล้วแล้วเฮ้ย
นั่งแล้วไม่นาวไม่นาวอันนี้ที่ที่ต้องสั่ง
สี่โมงกว่าๆนี่ละลุก
มันอันนั้นเด้ <coughs> มันอุ่นดีก็ดีกลางคืนน่ะ
เขาก็หลักไล่ดอกเขาบ้านหมู่ได้ยินแต่ว่า
ได้ยินแต่ได้ยินบ่
อ่าได้ยินก็ก็มีว่าโอ้ยได้ยินก็มันม่วนเนาะมันไม่ได้ไปเลย
บ่ไข่ เออแล้วก็ดีไข่ แต่มื้อเช้ากับบ้านหมูได้ยินเขาอยู่เห็นไหมหลุดซัก
แต่เก่าเต็กตัวเอาจะตับๆแต่ตีห้าบ่
ป่านี้เขายังมาติดบ่
ไม่ได้ตับข้าวบ่ตะกี้ ป่ะแล้วก็ยังว่าติดไปซ้ำตะกี้
โอ้ แล้วเขาไม่เห็นว่า เสียงดังแอ๊ดแอ๊ดแอ๊ดบ่ โอ้อันนี้มันลานี่ก็ ขอนมกเล็กมกเล็กอยู่
นึกก่อน
วัน
นักวัน
ตากิน
ลักมันเด้
รัก
หัว
มันพืชบ่
อืมมันก็คือได้
<coughs> เป็นเท่าไรซะ
มันสั่งอันนั้นอยู่มันได้พืชแต่ว่ามันหักขอนเลย
ขอนซื่อๆเหรอ
ขอนซื่อ
ข้าวเขาเดินให้จะไปเห็นแล้วละคอย
เห็นแหงไม่ได้บ่มันเมียนะ
ได้ไปซ้ำนี้เลย
เอาแบบไวๆไม่ได้อะ
เธออ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เออ
แต่ก็อายุได้ร้อย
มีสำบาย
ยางน้องเด้อ
ท้องมีดี
ยังไม่นอนเข้าอีก
ท้องมีดีอ่อนๆแอดๆอยู่เฮ้ย
แต่ก็น้องเด้อ
อืมอืม
เออ นั่งอยู่ค่ะ
มีแต่ผู้เฮ็ดดอก มีสำบาย
มีสบายนั่นแหละ
หั้งอากาศมันเปลี่ยนให้เนาะ
จะตัวแห้ง
แต่ขนาดผู้เติบก็ยัง แต่เอก็ยังเจ็บคออยู่
แล้วไปนั่งดู
กินยาไปไข้เด้
กินยาแก้ไข้ยาแก้ไข้ก็หมดแล้วแหละยังแค่ไปซื้อยาแก้ไข้
แล้วคำคำมันแล้วโหก็จะอุ่น อย่าว่าอะไร
เรียนก็มันระบบทาง
ทำอะไรวัด
อืม มันอากาศมันเปลี่ยนให้เนาะ อย่างแต่ผู้น้อย ผู้เติบก็ยังพอแรง
โอ้ยอย่าออกก็ออกแล้วนะโจนะ
ไม่เห็นแล้วเขา
อ้อก็อ้อนั่นแหละโตนะ
อย่าไป
ไปแล้วไหม
อย่าไปโชว์นางนะ
ไปแล้วผู้เดียวนะคุณเอ้ย
ก็เอาเนี่ย กันกองห้า
นั่นแหละพี่น้องบ่าวไซก็จะได้อำลาพาจากปิดคลิปตัวนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
วานไปวาน
จังใดก็ขอขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวไซฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งพี่น้องแจ้งเตือนเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
ไม่ อย่าไป
ต้องเอาไปเท่านี้นะ
สบายดี
เห็นไหมอันนั้น